เอาไหม
โอ้ขาดมะนาว
ดรเอาไปไหน
เทียมมะนาวใส่แล้วโอเคอยู่
ดรบอกว่า
ต้มเจียวเหรอ
บ่เฮ็ดแกงต้มแล้ว
โอ้ ใส่
ว่าเอาหนังมาจี้ไหมเฮ้ย
อ๋อ
เหล้าขาวมันจะป๊อกนึง
เนาะ
แต่บ็อกเซอร์อาบได้ใส่ฮักกับเฮดซี่แล้ว
อืม
โอ้ยจะกระช่องก็คักไรบ่บุญ นี่
สบายดีทุกคนเนาะ สำหรับ EP นี้ ทีมงานเราจะพาทุกคนไปเบิ่งกับ บรรยากาศตอนแรงๆกับวิถีชีวิตของ บ้านปึงเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลย โอ้เบิ่งน้องๆคนเตะกระต้อนี่ เตะกระต้อก็สายเชือก <laughs> สายเชือกแล้วก็โอ้ยเนาะ ไปไหมติดต่อ นี่มาพี่ เจ้าเฮียนปออะไร เฮียนปออะไร
นั่นก่อนมา
มา ฮะ ชอบไหม เจ้าเฮียนปออะไร ฮะ หมอ เจ้าเฮียนปออะไร บอกนะแม่ ไว้ ฮะปอสองบ่ปอหนึ่ง ฮะ เออบัวชอบ เจ้าเลยเฮียนปออะไรเจ้า ฮะ ตอบมั้ย ฮะ เจ้าเฮียนปออะไรปอหนึ่งเจ้าซื่อหยัง ฮะ ลุกขึ้นมา เจ้าเฮียนปออะไรเจ้า ฮะ ปออะไรปอหนึ่งบ่ ฮะ จักปีละ ฮะจักปีละเจ้า ฮะ5 ปีบ่6 ปี ฮะ5 ปี อ๋อเจ้าชื่อหยัง ฮะ นางหยังก็ นางนอ ฮะ เออผู้สาวอาย อันนี้เนาะตำหุ่ง
ตำหุ่งเลยนะ
อันไหน หุ่งไหน
หุ่งจันยาวะ
แม่นตำหุ่งจันยานี่
โอ้เอากับเต่าไผ่เลยเนาะ
นั่งนะจะมาได้ผมนะ ว่า
ใช่เอาจานยาหลายๆรถถ่ายรถ
แม่นบ่อาจารย์
โดย
เออ
มาเชียว
นั่งมาไหม
พี่น้อง ขออนุญาต ซีเบิ่งจากวาดหนึ่ง
ชิมนะ
มานี่มา
บอกกินบ่ได้ได้ขลามได้พี่
คลำเอาคลำเอา กลางหน้าเลิศเอา
มีญาติได้แก่เสื้อเดี๋ยวไม่ได้นุ่งเสื้อมา
อะไร
ตำหุ่ง
น้ำหมูป่า
ตำ
ตำหุ่ง
ตำหุ่งแถวได้
ใส่ผักอีเลิศ
ทำไมเลิศทำไมเลิศผมมี
ไปเกิดอยู่ที่ไหน
นักอะไรมาดร เฮ็ดยาเลยไหม
ยับขึ้นมาใกล้ๆพักไอ้ก้าวนิทาน
เออน่ะ
โอ้ย
โอ้ยเอาแคนมาเป้านะแม่เนาะแมลงเนี่ยเนาะมีอยู่
จะได้นายตัวพุ่นเด้
ทั้งแคนทั้งลำ
เอา
ไอ้
นายมา
เอาเลยเอาเลย
มาไหม
ให้เพื่อนเบิ่งให้เพื่อนเบิ่งวิถีชีวิตของเขา
ระบบใจ โอเค
ตำหุ่งกับเทียม เขาใช้บักเทียมแล้วคักตำหุ่งกันเร็ว
เทียมลาย
เออ
ชม
ขาดของนาวเนาะ
ข้าวน้ำเอาไหม
ขาดมะนาว
มีผักเทียมมังนาวใส่แล้วโอเคอยู่
ดรบอกว่าจะไร
เป๊ะบ่เพียงพอ
มันยัง
ฮะ
ถามก่อนนะเอามา
น้องเลยเอาจะพา พี่น้องไปเบิ่ง สาวบ้านเพิ่นชุมนุมอย่างเนาะนะ สบายดีสบายดี โอ้ เห็นหื้อเอาบ่นี่ โอ้ คือเฮ็ดใหญ่ๆรถสั้นๆหนึ่ง
มันแปดบ่มี
แบบโอ้เฮ็ดตาแป้นเนาะ โอ้
แป้นสิเนี่ยเป็นต้นสองต้นแรกว่ามันบิดมันเบี้ยวเลยเพิ่นมั่ง
คันมันยาวฮอด 7-8 เมตรนี่ พอดีงามเนาะ
โอ้
ฮักอันนี้ก็งามเป็นแน่นึงเลย หักแล่น เอาจากอืดเลย
อย่าอืด คือเร็วแล้วเนาะ คือเร็วเลยจะ4-5 คน10 คนไปพวกนะบ่ทันเฮาอีก
จักมือตอกนี่จังแล้วนี่
ฮะ มือเดียว
มือเดียวโอ้
ไหนไหม นอตู
ครับ ตัดมุมนี่เนาะแจ๊บดี
โอ้ช่าง
เนาะ สร้างเฟอร์นิเจอร์เนาะ อ๋อ ขอบใจขอบใจขอบใจ น้อง ว่า โอ้อันนี้เอามาขายเหรอ โอ้ คันมือเมื่อจะเอาอยู่นี่ ขายเนี่ยอะไรนี่ มือเมื่อวะ โอ้มึงพี่น้องเลย บรรยากาศรอบๆบ้าน ธรรมชาติล้วนๆพี่น้องเลย สบายดี สบายดี สบายดีลูกเฮ็ดอะไรสบายดี เฮ็ดมึงนุ สบายดีมึงนุ
สบายดี
เฮ็ดนบมือนบมือเฮ็ดอะไรนบมือ โอ้ยมีความเลยเด้มืออื่นจะเอาขนมให้เด้อ สบายดี เห็นอะไรนะคือว่าติดหวังอยู่ เอาอยู่กับไผ เอา มาขออนุญาตใต้ไผ่ใช่ปะ โอ้ยแม่เฒ่าบ่สบาย แม่เฒ่าบ่หรือว่า บ่สบายหมดสอง ตาย อยู่สองคนนี้
สองคน
โดย ขอบใจไม่เท่า เอาเลย บรรยากาศภายในบ้าน วันนี้มากับทีมงานว่าวเตียงทองแล้วก็ทีมงาน เตียงคำนากาย เอาไหม
แจ้งบ่ เจ้าก็ได้
วะ
นี่เห็นบ่
โอ้ยงาม
สบายดีสบายดี ว่านั่งจุ่มกันเฮ็ดจังเด้
อยู่ลาฮะ
กินกับหยังข้าวแรงนี่
ยังทันกิน
เนาะ ยังหาอยู่เนาะ <laughs> ยังคิดบ่ออกอยู่
ยังคิดหาเมนูกินอยู่
เนาะยังคิดหาเมนูอยู่เนาะ โดย ขอบใจขอบใจ อยู่บ้านเฮานี่เกี่ยวข้าวให้หรือบ่
ยัง
เดือนใดปกติเกี่ยว
โอ้ก็เดือนนี้หมดแล้วก็เกี่ยวแล้ว
เดือนนี้หมดแล้วเกี่ยวบ่โอ้ เกี่ยวนี่เกี่ยวแล้วเหรอตีบ่
แม่นละ
ตีแล้วเหรอ แบบใส่รถไถรถหยังมาบ่
บ่แล้ว เตเมื่อแล้ว
เตมา เตเมื่อเลยแสดงว่าเตมาเนาะ โอ้ <laughs> คันภาษาบ้านเฮาโลดคันเตเมื่อโลด แสดงว่าเมื่อ สมมุติว่าอยู่ให้เนาะแล้วเมื่อเฮือน <laughs> อันนี้เพิ่นเตเมื่อเพิ่นมาเฮือนเนาะ ต่างกันเนาะ โอ้เป็นตาอยากมาเบิ่งตอนนั้นเกี่ยวเข้าให้กับตีเข้าให้เนาะ ประมาณหมดเดือนนี้เนาะ
หมดเดือนนี้แล้ว
โอ้
ก็เกี่ยมแล้ว
โดยขอบใจขอบใจ พี่น้องเลย ตอนนี้ก็ทีมงานเราก็ จะเริ่ม ไปอาบน้ำแล้วพี่น้องเลย ไปเบิ่ง วิถีชีวิตในการอาบน้ำของชาวบ้านนี่เพิ่นจะอาบอยู่ ท่าน้ำพี่น้องเลย ไปเบิ่งนำกันเลย โอ้ลงแล้ววันนี้ เฮ็ดแกงบ่ล่ะ
ต้มบุญ
ต้มแจ่วเหรอ
บ่เฮ็ดแกงต้มแล้ว
โอ้ ใส่ไก่บ่
โดย
อ๋อ สบายดีนะน้องสบายดีนะ
สบายดี
นบมือแล้ววะ
สบายดี
โอ้ น้องๆเพิ่นเฮ็ดแกงบุญใส่ไก่ ให้กินข้าวแดงมื้อนี้ ไปวันนี้ทีมงานเราจะลงอาบน้ำ
ไปหูน่ะพาไปนี่
ไป ไปทางพี่
ไป
ลงทางขึ้นมานี่เนาะลงทางพี่บ่ โอ้
อาบน้ำก่อนนะพี่น้อง อาบน้ำธรรมชาติมัน
ไป มื้อนี้แล้วธรรมชาติเต็มร้อยแท้ๆแล้วมื้อนี้ฮะ
ธรรมชาติครับมีร้อน พอใกล้ได้เลย ไปประหยัดไปใส่ไปเลย
ทางลงอาบน้ำก่อน
<laughs>
จะได้มันมืดไปก่อน
โอ้ย
ครั้งแรกของเพื่อน
ไปอาบน้ำใน น้ำซีหรือว่าน้ำห้วย ในรอบหลายปี
น้ำเทิน
น้ำแข็ง
สวมหัวเลย
พอจะย่างอาบน้ำคือ
ย่างลงไปอาบแล้วกลับขึ้นมาเมื่อออกเก้า
เนาะ
<laughs> ยำว่าอยู่
ย่างลงอาบแล้วกลับขึ้นมาเมื่อออก
อาบแล้วก็เพื่อขึ้นก็ห้อนเนาะ
โอ้ ท่านี้ใครลงสบายเลยเนาะ บ่มุกเคยบ่มาอาบน้ำแบบนี้
โอ้ยังพี่น้องเลยหากัน เดี๋ยวชีวิตเลยนี่
ไป
ตอนยังน้อยพี่น้อง
ไป ในรอบ20 ปีเนาะ
เกือบฮอด20 ปียังฮอด20 ปีไปอาบน้ำห้วย
เอามื้อนี้แล้วเป็นธรรมชาติ แน่นอน เป็นตาเย็นเนาะเป็นตาเย็นเนาะไอ้เนาะ เย็นบ่ เย็นบ่โอ้
แม่นเลยเอาแบบนี้เลยนะ ธรรมชาติเลย
ไปพี่น้อง
ยุ่งอยู่บ่อนหนึ่งเด้ออยู่จุดนี้ห้องน้ำบ่มี อยู่มักเฟืองคุณจังมี
โอ้โหยากเนาะไก่ปลาอยู่น้ำธรรมชาตินะ
ห้องน้ำแห้งหลาย หลายบ่อนใดก็ได้ แปลก
ฮะแปลกบ่
แปลกเลย
แปลก เอาข่อยก็ยังแปลกตัวเองคือกันนะ เอาให้จะได้ฉาเฮาบ่กล้าเด้ เฮาบ่กล้าใส่แต่บ็อกเซอร์เนาะ เฮาบ่กล้าใส่แต่บ็อกเซอร์อาบได้ใส่เฮาก็เฮ็ดจังซี่แหละ
เอาซองแจ้งเอา
โอ้ยจะกระช่องก็คักหลายบ่บุญ นี่ มาหัวคักแถบบ้านนี่ เอา
ก็หาก็เคยเห็นนี่แล้ว
โอ้หาก็เคยเห็นนี่แหละ33 ปีนี้เหรอ
ติดตามมาหลายปี ติดตามมาหลายปีแล้วบ่เคยเห็น
ติดตามโดนแล้วคลิปผ่านแต่บ่เห็นแบบนี้
บ่
มันนี่เปิดเผยความลับ
ก็เลยความจริงแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยความลับแตกได้ชนะ ถ่ายคักบ้านนี่
หากระหูความจริง
วันนี้ อาจจะ ขออนุญาตอาบแล้ววันนี้ พี่น้องเลย ไปลงอาบน้ำวันนี้ขออนุญาตลงอาบน้ำกันเด้อ
ยังพอเพียงเหี่ยวเพียงเงินนั่นอยู่เพียงหัวเข้าพี่น้องเนาะ
ว่าผู้สาวเห็นสิบอลนั่นเลยว่านี่เนาะ
ไป เดี๋ยวขึ้นก่อนเด้อขึ้นก่อนเด้อบ่เตียงเด้อ
โอเคเดี๋ยวถ่ายนี่ก่อน อาบน้ำก่อน ไป
มึงเลยกระเป๋ากระเป๋าเลย อย่าไปลืมเลย โอ้ ไป ทางนี้ใครแน่เนาะทางนี้
เอ๊ะ
เย็นได้อาบเย็นคักบ่
เย็นขนาดเลย
เอาปวดเกิบแล้ววันนี้ โอ้ถือเกิบถือเกิบเนาะ ถือเกิบคือเขาเว้าอีนี้กันนี่ ไปวันนี้พี่น้องไป เบิ่งบรรยากาศตอน มีพาเข้าสามัคคีกินข้าวแรง พร้อมทีมงานพี่น้องเลย
ไปอันนั่น
มาข้าวแรกนะนี่ มาเฮาสิจับนำ โอ้หลายแก้ว
หน้าตาพอดีเอาแก้วละพอ
โอ้เอาหน้าตาพอดีอีก มาได้มาได้มาได้กินข้าวแรงได้
หน้าตาพอดีกับท่านนะ
โอ้กันควายบุรีแล้วจักจำได้ละ
หากินปลาที่นากาย มันไปกับมาโอเล่มึงหันปลาเจ็บหมด แล้วคน แค่เหือไว้นะโอ้เพื่อนมันเปล่า
เนาะ ใส่ปัญญาแม่ใบเหรอ
นั่นแหละ
นี่ทิมใส่ปลาย่าแล้วนี่ คันน้ำมอกลงมันหายใจคือเก้า โอ้นี่เขาเอาหน้าตาพอดีเขาให้จับแต่แก้วว่ะ ใช่ใช่ใช่
ขึ้นมานี่
โอ้
มาได้ จะมาเด้อ เอาอย่างนี้
โอ้ฝากเขา สามัคคี ของทีมงาน
ดีใจเลย
แป๊บหนึ่งก็เชื่อกัน เดี๋ยวนี้ก็เนาะโอ้ เป็นของแท้
แล้ว
บ่ได้มีแผลสลับอย่างตี
บ่
บ่
กินพี่น้องแกงไก่ จะขัดแท้ แกงไก่ อันนั้นบ่ เข้า ใส่บ้านหลวงนะเข้า
แกงก็ดี
เคยกินบ่
ครับ
ยังซื้อไอ้กิน
เคย แซ่บ เจ้ามากินนี่แซ่บขนาดเลย
ย้อนยุคตอนอายุ30 ปลายปี
แซ่บสาวครู
เคยกินบ่บ่าวนุ่น เคยกินบ่อาหาร
แกงไก่บ่
แกงไก่ใส่บุญ ใส่บุญ ใส่สารใส่นอสาร
เอาจะได้กินวันนี้แหละ
ครั้งแรกบ่นี่
เดี๋ยวผู้ใดอยากกินอาหารว่างก็มีนี่
อาหารว่าง
อาหารว่างก็มีเด้อ
เพิ่นเอิ้นแกงเงียงก่อน
แกงนอบุญ
โอ้
บุญใส่ไก่
ลงมือแล้วนี่
น้องบุญใส่ไก่
อันนั้น
แล้วก็เจียวอย่างนั้นเนาะ
เกี่ยว เพชร
เห็ดห่างกันใช่เนาะเห็ดจั่วย่านกันนี่ยังงับของ
บ่ได้ อันบ่อนนั้นละจ้งไว้ได้พอบ้านเพิ่นนั้นยังสิจะเฮ็ดว่างๆไว้
บ่เป็นพ่อบ้านเฮาเนาะพ่อบ้านเพิ่นเนาะอันนั้นเนาะ เสื้อสีขาวพ่อบ้านเพิ่นบ่เป็นพ่อบ้านเฮาเนาะ มาแม่พ่อบ้านเฮาหรือพ่อบ้านจันทร์
เลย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 
เอา ทีมงานเลย
โอ้เขากำ
เขาให้
เจียวว่าแบ่งนี่นะ
เป็นธรรมดาเลย
โอ้น้องเพิ่นมาจุไฟให้พี่น้องเลยพุ่น ได้ติ๊บเท่าไหร่ละไอ้ โอ้บ่ล่มอีก
ต้องจกนะ
ต้องจกก่อนว่าจากลม
ว่ายน้ำภายในกินได้นี่
โอ้ สาวคุณก็ ซุ่มอยู่ฮะ หาสัญญาณ
ตัวราคาบ่ปานใดนี่สัญญาณดี
สัญญาณดีเลยได้ คือ Oppo ของไอ้ครับโอ้ได้เรื่องเลย
นี่4 ขีด บ่มีสะดุด บ่ได้สะดุด
อ้าวไม่บอกเลยครับ บ่ได้เฮ็ดหยังจับดอก เฮานี่เป็นมิตรเด้อบ่แม่นศัตรูเจ้าเด้อ
เป็นมิตรกับ
เป็นมิตรกับภาค
บ่
ว่าเอาหนังมาจี้แม่เฮ้ย เหล้าขาวมันจะป๊อกนึง
เนาะ
บ่ได้
หลังจาก ทีมงานเฮา อัปโหลดข้อโหลดคลิปลงแล้วแล้ว สิได้ พาทีมงานมานอนในวันนี้ได้ว่าเตียงเลย
นอนหรอบ่ โดย
สิออกเมื่อเบิ่งบ่นอนท่า
ได้ ไปก่อนไปก่อน บ่ค่อยยัง บ่ง่ายซำนี่
เนาะ
พอแต่เก่าก็ยัง
สิออกไปเบิ่งบ่นอนท่าเด้อ
ได้
จะ
ตามไป
ไปว้าว
พี่น้อง
สุขสัน
กลับไป เบิกบ่นอนเนาะ เฮือนนั่นน่ะ เฮือนในบ้าน
เงินในบ้านเพิ่นเนาะ ทางฟังคือว่ายื่นผู้สาวขึ้น ป้องเยี่ยม พี่น้องเอ้ยในการมาทริปครั้งนี้ก็ถือว่าโอ้ยดีใจที่ได้ มีทีมงานมานำกัน หลายคนพี่น้องเลย สำหรับทีมงานเตียงคำนากายก็มีสี่พี่น้องเลยก็มีว่าวสุขสันต์นะพี่น้องเลย
ฝากเนื้อฝากตัวได้ไหมพี่น้อง
สุขชื่อซ่องนั่นแหละก็สุขสันต์
สุขสันต์บ้าวลาวพี่น้องเป็นภาษาไทยเนาะ
จะฝากติดตาม ผลงานของว่าวสุขสันต์เพื่อนนะจังน้อยเพื่อนที่ไปอัปเดตเผาตองเรืองให้พี่ให้น้องได้ เบิ่งได้ชมอีกวันหนึ่งเนาะ เพื่อนยังหาโอกาสแล้วก็ สิ
ให้กอกใส่กับสีขึ้นไปนำ
ว่าสิคันท่า ทีมงานขึ้นก็สิขึ้นนำ
ไปเบิ่งพี่น้องเผาตองเหลืองก็สุดยอด
เพราะว่า
สุดท้ายพี่น้อง กลุ่มสุดท้าย
อันนี้ก็บ่เคยไปจ้าเทื่อน้อง
อยู่แขวงไซยะบุรีเนาะเมืองเพียงพี่น้อง
ก็ทีมงานหนึ่งก็เป็นทีมงานของว่าวเตียงทองพี่น้องเลยพุ่นละเพิ่นก็เดินทางมาจาก แขวงสะหวันนะเขตพุ่นละน้องเลย เพิ่นก็มาสมทบกับทีมงานว่าวเตียงคำเนาะ แต่ทีมงานว่าวเตียงทองเพิ่นก็มี สี่คนคือกันน้องเลย ไปวันนี้เราจะพา ท่านผู้ชมไปเบิ่งบ่อนอยู่บ่อนนอนของทีมงาน หลังจากคลิปนี้จบก็ถือว่า ปิด คลิปเนาะสำหรับ EP นี้เนาะ ไปเบิ่งบ่อนนอน
ต่อไปเนาะ
ฝากติดตาม เบิ่งมื้อเช้า เพราะว่าทีมงานเราจะมีการมอบเครื่องมอบอย่างให้น้องๆนักเรียนเนาะ ไป
ระวังไปหัว
หอพักคู่กัน โอ้คัดเปิดตู้นี่คักเลยเนาะนี่
เอาตู้มาแล้วแม่มันก็บันเทิงแล้วแหละ
บอกเอาจะมาจากอีปอกนี่พอดี
น่า
จะจ่อยไปนอนละ
นอนเหรอ
ว่าสิติดต่อให้สุขสันต์อยู่
เนาะ
เป็นนอนไวแท้
นะ